สวัสดีค่ะมาเที่ยวเขามาดูเขาประเทศกีน <Okay. S 1> ที่นี่จะภูเขาจะมีต้นไม้ห่างๆต้นต้นไม่ใหญ่ สามีลงไปข้างล่างแล้วหนะจะเป็นหลุมเป็นบอ่อ พาดไม่ได้ก็มาเดินเขาสามีสามีพามาเดินเขาโอ้ม,มันจะเป็นป่องเข้าธรรมชาติธรรมชาติ นี่จะเป็นปอมครับจะมีคนอยู่ข้างบนก็มีนั่น ที่นี่ประเทศกีตนะจ๊ะไม uh, ่โดยต้องคนร้อนร้อนวันนี้ร้อนร้อนกว่าเมื่อวานร้อนมาก